สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมา ทำ เครื่องสับก้านอินทผลัมนะครับก็ จริงๆเราใช้ คูโบต้าปั่นนะครับแล้วคราวนี้เราจะเคลื่อนย้ายนะครับเราจะเคลื่อนย้ายแล้วก็ใส่ เทรลเลอร์ รถดีแท็กนะครับ เราก็ เอาเครื่องเครื่องบิ๊กนะครับอันนี้ควายทอง นะครับ เป็นเครื่องบิ๊กสี่จังหวะ ปกติจะติด เครื่องสูบน้ำมานะครับ เราก็จะมา ถอดเครื่องปั๊มน้ำออกนะครับแล้วก็ สั่งโมเล่ อันนี้เป็นโมเล่ แกนสิบเก้ามิลนะครับแล้วก็เป็นร่อง B นะครับ ว่าเราจะมาใส่สายพาน ใหญ่นะครับเป็นสายพานร่อง B นะครับถ้าเป็นร่อง A จะเล็กกว่านี้นะครับอันนี้สิบเก้ามิล แกนสิบเก้ามิลนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท รวมส่งแล้วนะครับถ้าเป็นร่อง A จะถูกกว่านี้นะครับ อันนี้ร่อง B ลองดูครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้กำลังเทียบดูนะครับว่า จะได้หรือเปล่า ใช้สายพานเบอร์ แปดสิบเก้านะครับ ร่อง B อันนี้เป็นเครื่องสับหญ้านะครับ แต่เราจะมาสับ อินทผลัม นี่เราก็จะยิงน็อตนะครับใส่พื้นเลย ว่าเราใส่ไม้ไปเรียบร้อยแล้ว ไม้นะครับ เราใส่ไปเรียบร้อยขันน็อตเรียบร้อยนะครับเราก็จะยิงใส่พื้นเรา ตึงสายพานก่อน แล้วเราจะมาลองดูว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับแต่ว่า ก็ มีเครื่องสะดุดนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเร่งเบาไปนิดนึง ก็พอแต่เร่งเครื่องขึ้นอีกก็ ถือว่า ตัดได้แบบสบายนะครับแบบแรงไม่ตกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ดูประมาณนี้ครับ คลิปหน้าเราจะตัดกิ่งในสวนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ